สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Kitchen Back ถ้าเกิดท่านท่านผู้ชมเนี่ยหิวก็ดูรายการเราได้ อิ่มก็ดูรายการเราได้ฮะท่านผู้ชมแต่แน่นอนว่ารายการเราสนุกแน่นอน เพราะว่าเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูสถานที่เด็ด ๆ หลาย ๆ ที่นะฮะ
Kitchen Bank จะพาคุณไปเข้าครัวด้วยความสนุกสนาน กับบรรดาแขกรับเชิญที่มาประชันฝีมือทางด้านอาหารในช่วง Banky Cooking
อืม คือจะบอกว่าทำขายได้เลยอ่ะ
ทำขายเลยเหรอ
เฮ้ยอันนี้คือเทพมาก
และจะพาคุณออกไปหาร้านอร่อยๆในย่านต่างๆทั่วประเทศ พร้อมจัดอันดับ สิบ ร้านอร่อยขั้นเทพกับช่วง Banky Ranking
ครับแล้ววันนี้ในช่วง Banky Ranking ครับคุณการก็จะพาท่านผู้ชมไปที่ถนนแห่งหนึ่ง ผมเชื่อว่าต้องเป็นถนนที่ทุกคนค่อนข้างที่จะคุ้นเคยครับเพราะว่าเป็นถนนที่อยู่ในเมืองในเมืองฮะเรียกว่าถนนพระรามสามนั่นเองฮะแล้วตอนนี้เราไปดูกันเลยว่าในถนนพระรามสามเนี่ยจะมีอะไรที่ท่านผู้ชมเนี่ยยังไม่เคยลองกิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Banky Ranking สัปดาห์นี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่พระรามสามนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดตัวที่ริมถนนพระรามสามครับผมมาเปิดตัวที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับทำไมต้องมาที่นี่ครับก็เพราะถนนพระรามสามนั้นเป็นถนนที่เรียบนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งพระนครนะครับยาวตั้งแต่สะพานกรุงเทพนะครับยาวไปเรื่อยๆต่อเชื่อมไปยังถึงคลองเตยนั่นเองครับแต่ตอนนี้เราไปเริ่มกันที่อันดับที่สิบกันก่อนเลยครับ
ชื่อร้านต้าหลงครับ อยู่ที่ฟิวเจอร์มาร์ทพระรามสามนะครับ
เมนูหลักเขาจะขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นและก็ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นครับ
โดยจุดเด่นของเราเนี่ยจะเราจะแยกหมูกับเนื้อออกจากกัน คือไม่ผสมกันแยกภาชนะแยกอุปกรณ์ ให้คนทานหมูไม่ทานเนื้อสบายใจได้ครับ
สำหรับเมนูเด็ดก็ต้องชามนี้เลยครับก๋วยเตี๋ยวสันคอหมูดำที่อัดแน่นไปด้วยเครื่องไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นหมูเอ็นแก้วและก็ตับ อีกชามที่ต้องแนะนำก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อเซอร์รอยเนื้อของที่นี่เขาเลือกใช้เนื้อกำแพงแสนครับเพราะเป็นเนื้อที่มีคุณภาพและก็อร่อยและไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือน้ำซุปกระดูกนั่นเองเขาเคี่ยวแยกกันระหว่างหมูและเนื้อเลือกใช้สมุนไพรยาจีนอย่างดีเลยนะครับนอกจากนี้ทางร้านเขายังมีเมนูเอาใจคนรักข้าวอย่างเช่นจานนี้ข้าวซี่โครงหมูอบกระเทียมครับ
เราอบใช้เวลาหลายชั่วโมงมาก อบออกมาปุ๊บเนี่ยถ้าทานเข้าไปปั๊บเนี่ยเรียกว่ากระดูกเนี่ยจะ หลุดออกมาจากเนื้อง่ายๆเลยอะฮะ
ร้านเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มครับ อันดับเก้านั่นก็คืองิ่มเล่าซา
ร้านเราเป็นร้านเก่าแก่มาจากถนนทรงวาดนะคะ มีชื่อเสียงทางด้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาทำเอง มาตั้งแต่สมัยคุณพ่อนะคะ หกสิบ กว่าปีแล้วค่ะ
สำหรับเมนูเด็ดประจำร้านของเขานี่เมนูแรกต้องยกให้ชามนี้ครับบะหมี่แห้งซอสจิ๊กโฉวสูตรอร่อยเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครไม่เหมือนจริงๆผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเนี่ยหรือจะซดน้ำซุปคล่องคลอก็แหมนี่เลยครับบะหมี่ต้มยำรสชาติของเขานี่กลมกล่อมจัดจ้านสไตล์ต้มยำแท้ๆแต่พระเอกประจำร้านนี้ต้องจานนี้เลยครับลูกชิ้นปลารวมลวกจิ้มโรยกระเทียมเจียวหอมกรุ่นสำหรับร้านยิ้มเล่าซาใครจะมาก็หาไม่ยากครับอยู่ปากซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบห้าย่านพระรามสามแห่งนี้แหละครับ
ร้านนี้ชื่อร้าน Individual Pub and Restaurant ครับ
อาหารของที่นี่จะเน้นรสชาติจัดจ้านถึงเครื่องถึงใจคนไทยสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาหารที่มีรสไทยแท้ๆผมว่าห้ามพลาดนะครับและสำหรับเมนูที่อยากจะแนะนำในวันนี้ก็คือเนื้อผัดขมิ้นเนื้อหั่นบางๆรสชาติจัดจ้านด้วยรสสมุนไพรไทยอีกเมนูที่แซ่บไม่แพ้กันนะครับแกงป่าเอ็นแก้วครับ
แกงป่าเป็นเอ็นแก้วครับรสจะจัดมากจัดจ้านมากครับ จะออกเผ็ด
หรือถ้าทานเผ็ดจนเกินไปจะเบรกกันนิดหนึ่งก็ได้นะครับเมนูหมูมะกรูดครับเค็มๆกรอบๆทานคู่กับใบมะกรูดทอดหอมกรอบเพลินเลยล่ะครับ มาถึงอันดับที่เจ็ดกันนะครับและตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านอร่อยแตกซิกนะครับพี่เต๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะฮะทำไมมันต้องอร่อยแตกซิกครับพี่เต๋า
สวัสดีครับ ผมใส่พริกไปข้างในนิดนึง
รสชาติจัดจ้าน
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
เมนูเด็ดของที่นี่นะครับนะก็มีทั้งหมูและก็เนื้อ
แล้วก็ตีนไก่ตุ๋น
เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรแบบว่าเขาเรียกว่าสูตรแบบยังไงครับเนี่ย
เป็นตุ๋นนะฮะเป็นตุ๋นยาจีนไม่ว่าจะยาจีนหรือของอินโดนีเซียก็มีเครื่องเทศเหมือนกันที่เราจะต้องใส่
ครับผม ครับผม และที่สำคัญครับปกติเราเวลาเราไปทานก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นหรือว่าเนื้อตุ๋นเนี่ยรสชาติก็จะแบบมากลางๆมีแต่กลิ่นเครื่องเทศ
ครับ ครับผม
แต่มาร้านพี่เต๋าเนี่ยรสชาติจะซีดแตกซิกเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้างั้นทนไม่ไหวแล้วครับนะเอาเบาๆก่อนดีกว่านะครับนี่เลยครับตีนไก่โรยมาด้วยกระเทียมเจียว
ครับผม
อย่างนี้ต้องใช้เวลาแบบว่า เคี่ยวนานไหมครับเนี่ยตุ๋นนานไหมครับเนี่ย
เอ่อตีนไก่นี่ทำทำไม่ยากนะฮะตุ๋นไม่นานครับตุ๋นไม่นานครับ
ครับ ว่านานมากจะเปื่อยไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อร่อยอ่ะ กลิ่นแบบว่าเครื่องยาจีนเครื่องพะโล้นี่หอมมาก
ใช่ ครับผม
สังเกตได้ว่าประเภทที่เป็นเออแบบว่าลวกจิ้มทั้งหลายเนี่ย
ครับ
จะมีแบบว่าหอมเอากระเทียมเจียวโรยมาด้วยตลอด
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้ช่วยเพิ่มรสชาติได้ยังไง
ก็คือถามว่าเพิ่มรสชาติไหมก็มีส่วนครับคือกระเทียมเนี่ยทำให้หอม
ฮะ ครับผมใช่
ครับบางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบ
มาดูกันนะครับว่าความอร่อยของซี่โครงร้านแตกซิกนะครับจะเป็นยังไงบ้าง นุ่มมาก
นุ่มมาก
หม้อนี้โอ้โหตะการตาจริงๆครับเป็นหม้อไฟขนาดใหญ่ยักษ์มากๆเราให้เรียกเมนูนี้ว่า
ไฟไหม้ครับ
ไฟไหม้ <laughs> เรียกดับเพลิงด่วน
ไฟ ครับไฟไหม้
นะฮะ เนี่ยเพราะว่านี่เราแบบว่า
ค่ะอ่า
นี่ใส่ไฟมาด้วยนะฮะหม้อนี้อันนี้เป็นหมูตุ๋น
ครับผม อ่า ครับผม
มีทั้งหมูตุ๋นและเนื้อตุ๋น
ครับผม
ซี่โครงหมูตุ๋น
ครับมี
นะฮะ
เนื้อสด
เนื้อสด
ซึ่งเป็นเนื้อหมูนะครับอ่าเนื้อสดมีซี่โครงมีลูกชิ้น
นะฮะ มีลูกชิ้นนะครับหม้อนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ครับผม อ่าหม้อนี้เป็นไซส์ใหญ่หน่อย
อือฮึ
อ่าสองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบก็แสดงว่าจะมีไซส์ย่อมลงมาแบบนี้อีกด้วย
ครับมีครับมีครับ
อือร้านพี่เต๋าเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ร้านผมเปิดเจ็ดโมงครึ่งครับ
เช้าเลย
ครับผมแต่เช้าครับ
ครับผม
ถึง
ปิด
ปิดสองทุ่ม
ปิดสองทุ่มนะครับ
แต่วันเสาร์เนี่ยผมจะเปิดเจ็ดโมงครึ่งเหมือนวันปกติแต่จะปิดห้าโมงเย็น
ครับ ปิดเร็วนิดหนึ่งวันอาทิตย์หยุดไหมฮะ
ครับผมผมหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับหยุดทุกวันอาทิตย์ครับ
หยุดทุกวันอาทิตย์วันอาทิตย์ไม่ต้องมานะครับรายการของเรานะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากซอสตราเสาทองนะครับ
ครับ
มอบให้กับพี่เต๋าแล้วก็ร้านอร่อยแตกซิกไว้เพิ่มความอร่อยให้ลูกค้านะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่เต๋า
ครับ ขอบคุณครับ
อันดับที่ หก ร้านไก่ย่างกลางกรุงนั่นเอง ร้านนี้เขาขายอาหารไทยอีสานที่เน้นรสชาติจัดถูกใจคนไทยครับเขามีเมนูให้เลือกมากมาย สามารถสั่งรสชาติได้ตามใจคนทาน แต่ที่ขาดไม่ได้มาร้านนี้ก็ต้องไก่ย่างนี่แหละครับ ที่นี่เขาใช้ไก่บ้านนะครับหมักและย่างมาได้อย่างชุ่มฉ่ำน่าทาน ไม่แห้งแข็งน่ารำคาญจริงๆนะฮะเมื่อมีไก่แล้วอะไรต่อดีล่ะแนะนำเลยครับส้มตำนั่นเองเขามีให้เลือกหลากหลายเมนูนะครับหรือจะซดน้ำแกงแซ่บๆต้มแซ่บกระดูกหมู
ก็ขอฝากร้านไก่ย่างกลางกรุงไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครผ่านมาแถวถนนพระรามสามก็แวะมาทานอาหารที่ไก่ย่างกลางกรุงได้ค่ะ
ผ่านไปแล้วสำหรับ ห้า อันดับนะฮะในช่วง Banky Ranking นั่นเองท่านผู้ชมคิดว่าเป็นไงครับ เคยเคยกินไหมฮะร้านที่คุณการพาไปทานมา ผมเชื่อว่าก็ต้องมีบ้างและก็ไม่มีบ้างนะ แล้วตอนนี้เข้าสู่ช่วง Banky Cooking ครับวันนี้เราก็จะมีสองแขกรับเชิญนะครับคุณอ๋องและคุณบิวตี้ครับวันนี้ก็จะมาทำเมนูผัดวุ้นเส้นนะครับเป็นเมนูที่ง่ายๆนะฮะตอนนี้ไปดูเลยว่าคุณอ๋องจะทำเก่งกับผมหรือเปล่าไปดูกันเลยครับ
แบงค์ชายหนุ่มผู้หลงใหลในการปรุงอาหารที่จะชวนคุณมาสนุกกับสูตรอาหารที่คิดเช่นแบงค์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของพวกเราทั้งสองคนครับกับผมอ๋องพัฒนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
และบิวตี้พุทธพีค่ะ
รายการอะไรเนี่ย
นี่คือรายการเพลงของผมฮะนี่คุณมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วผมมาจากข้างหลัง
อ้าว
นี่คือรายการ Kitchen Bank
อันนี้ Kitchen Bank เหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ยผมเข้าใจผิดนะเขาติดต่อผมมารายการเพลงนะเนี่ย
เฮ้ยพี่มาผิดแล้วพี่กลับบ้านเถอะไป
กลับเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่พี่
โอ้ยจะไล่อยู่ๆมาถึงไล่กลับบ้านเลย
วันนี้เราตั้งใจมากินละกัน
ครับครับ เอาต้องขอสวัสดีก่อนผมแบงค์นะฮะสวัสดีครับพี่อ๋องสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณแบงค์ครับ
เพื่อเธอเริ่มคิดอยากลองชักเริ่มถูกใจ
ใครสองคนอยู่บ้านคนไหนทำกับข้าวเยอะกว่า
จับแต่ตะเกียบค่ะ
อ๋อ
อย่างเดียว
เป็นอาหมวยกินอยู่บ้าน
ใช่
งั้นผม
ครับ
ขออาสาทำเอง
เชื่อฝีมือพี่เขาไหม
จัดไปค่ะพี่อ๋องคะ
เชื่อนะ
มั่นใจมั่นใจว่าทำได้แล้วก็กินได้ด้วย
มั่นใจนะ โอเค วันนี้ก็จะมาทำผัดวุ้นเส้นเป็นเมนูที่ง่ายๆ
แต่ผมว่ายูนิฟอร์มผมเนี่ยน่าจะไปรายการอะไรเนี่ย
ต้องเปลี่ยนยูนิฟอร์มหน่อยครับพี่
เราก็ต้องใส่นิดนึงนะเพราะว่าเสื้อผ้าเราเนี่ย เดี๋ยวมันเปื้อนนะ
ไม่เหมาะ อ๋อเปล่าพี่เดี๋ยวน้ำมันโดนอันนี้ไหม้นะ
เอาเหรอไม่เลยนะครับ
ไหม้นะเดี๋ยวเป็นรูพี่
ขอโทษนะฮะนี่น้ำมันนี่น้ำกรดฮะแหมถ้าเป็นรูขนาดนี้แม่
น้ำมันพี่น้ำมัน ตอนนี้ก็เอาเห็ดลงนะฮะ
ครับ ครับ อุ้ยหอมแล้วอ่ะนี่นี่หายเพิ่งเริ่มต้นนะเนี่ย
ใช่ครับ
เพราะว่าหอมเริ่มเห็ดหอมไง
เห็ดหอมไงมันเลยหอม
<laughs> แหม ผันมุกแล้วเนี่ย
อ๋อแน่นอนพี่ step ต่อไปก็เอาไก่ลงนะฮะนี่ท่าทางพี่ใช้ได้ฮะ
<laughs> ครับ หมายถึงเป็นคนใช้เหรอฮะ
อ๋อไม่ใช่พี่คนทำกับข้าว
อ๋อทำกับข้าวใช้ได้โอเคครับ
ตอนนี้เราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วโอเค
โอ้แต่แต่อันนี้อร่อยนะยี่ห้อนี้ผมชอบ
อ่าปรุงรสโอเคไม่เค็มไปนะ
ครับ
ลองหอม
ครับ
อ่า
ให้ฉันต้องปีนขึ้น
อุ้ย
ดูว้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้า ว้า แหมมุกเยอะเนี่ย
โอ้ยพี่มันไม่มุกอะมันคือเรื่องจริง
อ๋อแล้วฮะโอ้ยขอบคุณครับ เนี่ยฮะ ดูหน้าตาตอนนี้อุ้ย มีหกนิดนึงไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราเก็บขึ้นมาใส่คืนได้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ฮะเก็บคืนได้นะ
เก็บขึ้นได้พี่มันยังร้อนลงยังสามวินาทีเอง
อ๋อจริงเหรอ อ๋อ
โอเคพี่นี่ผมจะใช้นี่ฮะซอสหอยนางรมนิดหน่อย
ครับ
อ่า
ผมว่าบิวตี้เนี่ย
ครับ
แยกไม่ออกอะ
แยกไม่ออกอยู่แล้ว
ว่าใครทำ <laughs> ชัวร์เลยผมว่านะ
ครับ
ผมเหมือนกับเป็นคนมีหน้าที่ผัดเขย่าไปเขย่ามาอย่างนั้นอะ
น้ำมันงานิดหน่อย ของผมเสร็จแล้วนะ
นี่ก็ใส่แล้วผมผมก็ยังไม่ใส่เลยแป๊บหนึ่ง
ของพี่น่าจะเสร็จแล้วผมปิดไฟให้
เอ้าเหรอ
ยิ่งน่าอูดก็บอกฉันจะรั้งรอไปอีกนานไหม
เมนูวันนี้ถึงอาจจะดูจีนไปหน่อย
ค่ะ
ช่วยวิจารณ์หน่อยว่าอันไหนดูดีกว่า
หน้าตาใช่ไหม
ใช่ว่าไง
หน้าตาจะว่าไปก็สูสีนะ
นี่เพราะฉัน
อันนี้ดูเยอะอะค่ะดูแบบโอ้โหจัดเต็มมาก
เอาไง เยอะหมายถึงเรื่องมากเหรอหรือไงเนี่ย
ไม่ใช
หรื่อว่าเป็นคนเยอะ
หมายถึงแบบ ดูเป็นคนแบบ
ฮะ
ๆเยอะ
สมบูรณ์อะคือแบบ
ตั้งใจทำเลย
ๆอื
เออ
คนนี้อ่
ม
กินเยอะอะไรอย่างนี้
ะ
ครับ
แต่อันนี้ออกแนวแบบผู้ดีผู้ดีนิด
เป็นไง
อื
นึง
ดูผู้ดี
คือจะแบบ
มดูผู้ดี
อ่ะ
น้อยๆแต่ว่าอิ่มๆแบบ
เจ๊เจ๊อะไรฮะเจ๊อะไรอะไรอะไรเอาอันไหนก่อนนะ
อือหือ คือจะบอกว่าทำขายได้เลยอะ
ทำขายเลยนะ
เฮ้ยอันนี้คือเทพมาก
ลองลองอันนี้บ้างลองอันนี้บ้าง
นี่ลองอันนี้
อันนี้ดูแบบออกแนวไม่ไหม้นิดนึงนะคะโอ้โหดูแข็งเลยทีเดียว นี่ ตัดสินเลยใช่ไหมคะรสชาติก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่
อืม ครับ ครับ
ส่วนอันนี้ใช่ไหม อันนี้ก็
เป็นยังไงครับบิวตี้ครับ
เส้นจะอร่อยกว่าค่ะ เพราะว่ามันจะมีความ
หนืดเหนียวอ่า
นุ่มหนืดอยู่ใช่
นุ่มเหนียว
ครับผม
อันนี้แข็งไปหน่อย
ครับ
ก็เรียกได้ว่า ต้องผมชนะ
แหม
โอ้โห โอเคครับ
ไม่ค่อยเลย
ไม่เป็นไรพี่วันนี้ผมยอมยอมให้เขาชนะเป็นยังไงครับลีลาทำอาหารของคุณอ๋องไม่เลวเลยนะฮะแต่ก็ที่สำคัญที่สุดก็คือผมก็ต้องฝากท่านผู้ชมเนี่ยลองกลับไปทำดูที่บ้านนะฮะว่าอร่อยหรือว่าอร่อยหรือว่าทำง่ายจริงหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชม
ช่วงหน้าห้ามพลาดร้านอร่อยเด็ดอันดับที่ ห้า ถึงอันดับที่ หนึ่ง รอคุณผู้ชมอยู่ จะมีร้านไหนในใจคุณผู้ชมอยู่หรือเปล่า อย่าลืมติดตามกันนะคะ